อันนี้เป็นเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ในพิมพ์ของเหรียญรุ่นสาม หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เสมารุ่นสามอันนี้เป็นบล็อกกิ่งไผ่นะครับ บางคนเรียกว่าสามขีดในนะครับ ก็กิ่งไผ่หรือสามขีดในเนี่ยดูยังไงนะครับ นี่ลองดูนะ จะมีขีดอยู่ในกระหนกสามขีดนะครับ นี่นะจะมีขีดอยู่ในกระหนกสามขีดทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็อันนี้เป็นทองแดงรมดำนะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าเหรียญกิ่งไผ่หรือสามขีดในเนี่ยนะ มีทั้งพิมพ์มีผดและไม่มีผดนะครับ อ่า มีทั้งมีผดและไม่มีผดนะครับ ถ้าไม่มีผดนะครับ ราคาจะสูงนะครับ ราคาจะสูงเลยนะ ราคาเป็นแสนนะครับ สวยๆเป็นแสนนะ ถ้าไม่มีผดนะครับ แต่แบบนี้คือแบบมีผดนะครับ ลักษณะการมีผดก็จะขึ้นเนี่ยครับ ตามแขน ตามสังฆตินะครับ ตามจีวรนะครับ เดี๋ยวผมลองส่องให้ดูว่ามีผดเป็นแบบไหนนะครับ อ่า นี่นะ นี่แล้วก็สามขีดในนะครับ จำหน้าให้ดีๆนะครับ พลิกด้านหลังมานะ หลังพิมพ์นี้นะ หน้าจานพิมพ์จะลึกนะครับ และสวยนะ สวยนะครับ